บ่ได้ปลาแต่ว่าข่อยว่าข่อยเหลียวเห็นนั่นต้นยูคาลิปตัสแหม
ต้นกระถินณรงค์
<laughs> นั่นล่ะ
โอ้ย
<laughs> ต้นกฐินณรงค์แหม
เออโอ้ยได้ขวดโคกมาพร้อมสิบ่ได้ค้านโนติ
นี่นี่นี่พญรุ่น
อืม
นั่นนั่นตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บบ่เก็บบ่
มันอยู่ลักษณะนี้มันหล่นลงมานี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งบ่นับตัวดอกเนาะ
ลงมันมาข้างตัว เออบ่นับหรอก เอามาเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุวรรณล่ะครับซอยเมฆเหลี่ยมน้ำไปรุ่น
หาปลาบ่หมานเลยพากันหาแมงเหลี่ยม
ห่วยมันเกิดหาในอยู่ในกินยังกินง่ายนี่แม่
มันเมื่อถงนั่นติพญรุ่น
สวัสดีครับสวัสดีตอนข้อแรกครับพี่น้อง เพราะว่าหัวอาหารนี่
จ้าสวัสดีจ้า
ปลาก็มีตู่มาเบิ่งว่าปลามัน มันมีปลานิ่นหน่อยบ่สันเด้ สังเกตเบิ่งเลยมีแต่ปลาซิวว่าไปตู่
ปลาซิวหลาย เห็นบ่น้อจ้ะพุ่นบ่อนหลายอยู่พุ่น
ก่อนยุ่มยำยุ่มยำยุ่น
พุ่น โอ้ ปลานิ่งเห็นปลาเข็งขึ้นหลายอยู่ต้น
นี่อยู่ เพราะว่าสิไทยน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่อยู่เด้
เตี้ย
สิสูบบ่อพุ่นแล้วก็คาดเอาปลาคอปลาดุกออกสิจ้งไว้แต่ปลาเข็งกับปลานิ่น
เตี้ยเอาเอา คัดคัดเฝ้าคัดไปรุ่น
ฝนตกมาก่อนเด้อบัดนี้
แม่นฝนตกมาก่อนสิบ่ได้เฮ็ด
คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่ตู่
แม่น
สังเกตเบิ่งแล้วมันมีปลาดุก ปลาดุกรุ่นปลารุ่นก็มีตู่มาปล่อยถือว่าหลายอยู่ บุบบับบุบบับอยู่ พอรุ่นสิคัดปลาดุกออกแล้วก็ คัดปลาดุกออกจงไว้แต่ปลานิ่น เอาปลาคอออกเพราะว่าปลานิ่นบ่ เห็นลูกหน่อยจักหน่อยเลย สิเป็นปลาคอกินมันบ่เพราะว่า แต่ว่าปลาซิวหลายอยู่เด้ สิคอยท่อนน้ำบ่ กาแฟไปใส่คนคือบ่มานำ เวลาคือบ่น้องมานำเนี่ย หึ น้ำเย็น กาแฟไปใส่กาแฟเดี๋ยวเอิ้นกาแฟมานำเด้อเถอะ มีตู่ตัวกาแฟมา ไปรุ่นนี่มาคันนี่แหละนี่ สิมาใส่รอบดักปลาไว้ก่อน หลังจากนั้นก็จังสิ สูบน้ำบวกนี่ออก ล็อกนี่ออก ขึ้น ไปใส่ปลาเขา พอใส่ปลาเขาแล้วแล้ว ก็ยังสิอวยมา สูบสานี่ มาใส่ล็อกทางผีไว้ มันจังสิได้คัดปลา อาศัยว่าลองเบิ่งว่ามันสินั่นบ่กับสูบน้ำใส่พุ่นละ ห้องกันน่ะกาแฟพี่กาแฟ โอ้นี่กาแฟมาแล้ว โอ้ยคือแล่นคักแต่เนาะ แล่นมาบ่ฮอดใส่ดอกหาแตะหนู
หาแต่ได้ปลาเนาะพ่อใหญ่รุ่น
แม่น แต่ว่าคันเราสูบน้ำทางนี้ออกปึ๊บแม่นบ่ ปลามันก็สิขึ้นมาหนองพี่เด้ ยามก็สิสูบน้ำขึ้นใส่ห้องห้องปลาเขาก่อน
ใส่เขา
เออน้ำสิไปกักเก็บไปก่อน
บัดนี้ว่าสิ สูบบัดนี้ก็สิสูบสาเทิงลงมาสาใต้เห็นบ่ มีสองพัน
บ่เด้
เอาสิสูบสาใต้ขึ้นมานี่ติ
สูบสานี่ออกใส่ปลาเขา
โอ้ใส่งานใหญ่นี่
แม่น บัดนี้หลังจากนั้นเราก็สิสูบน้ำห้องนี้ภาษาเพียงนี้ ขึ้นมาพี่อันนี้เก็บปลาแล้ว สูบน้ำห้องนี้ พันนี่มาใส่พี่ไปเก็บปลาห้องนี้ จังเป่งลงขึ้น
เจ็บปลาเจ็บปลาคอออกก่อนนั่นบ่
ก็สิ แม่น
พอลูกปลานิลมันได้แพร่เนาะ
ปลาคอ แม่นมัน ปลานี่หลายๆแม่นบ่แพ้ไหม มัน จังไดจังหนึ่งก็นี่มัน กินปลานิ่หน่อยหมด
คือจังคือจังแม่นคือจังปลาคอสิกินปลานิลน้อยนี่ว่าติ
แม่น คือว่ามันอาจจะเป็นสลัดเต่า
แต่สมัยก่อนนี่น้ำไหลเพิ่นก็ใส่ใส่จั่งซี้ล่ะเนาะเจ้าว่าบ่
แม่น
อย่างนั้น ปลาอิหยังสิมาเข้าให้เจ้าล่ะพ่อใหญ่รุ่น
ห่วย ก็คือแนวปลาเลยเนาะ บ่เขาจะปลาซิวซั่นเด้
บ่มันคือน้ำมันบ่มันคือน้ำขับคายขับมันคือบ่ไหลซั่นเดะมันคา
โอ้ หือ
มันแบบว่าคากันอยู่นี่น้ำ
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เอาโคนก็เต้นมานะพอเอาให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่
นี่
ว่าเจ้าสิเฮ็ดวิธีใดเพิ่นเอิ้นหยังเอิ้นโซโล
สิเอาใส่ เอิ้นโซโล่ล่ะ
โซโล
อันนี้ก็แม่นแนวถงใส่ปลาเพราะว่าเฮ็ดแล้ว
ดัดแปลง
แม่นเฮ็ดแล้วมันบ่ได้อั่น
อืม
เฮ็ดบ่แล้วก็เลยเอานี่มาแก้ขัดก่อน เดี๋ยวใส่ทางบีได้ไม่ตัว เดี๋ยวถอดเกิบก่อน
อ๋อ สิหมื่นล่ะ
นี่ใส่ตัว เดี๋ยวเราทางงามมัน
ได้เอาอั่น เฟียงเอาหยังมาโผบ่
โผอยู่
อืม
เพราะว่าบ่โผบ่ได้
ย้านแมวว่าติ
ใส่เครื่องเครื่องสีเหรอ
ระวังมือเด้อไม้ไผ่มันคมแท้ๆเดะ
เส้นเครื่องสีเป็นห้อง
ปลามันเข้าได้ครั้งเดียวแม่นบ่แต่ทาง
แม่นได้ครั้งเดียวดิ
เข้าได้แต่ครั้งนี้
สีหาวยังมากันมาอยู่ ถือทางบ่ล่ะ อืมบ่ถือใส่ทางเสียงนี่หล่อนข่อยดิ
นี่เตียงไนลอนใหญ่ๆนี่แหม
ใส่
นั่น
ตะกี้ข่อยมัดไว้นี่เด้
อันนี้บ่แม่นติเส้นใหญ่ๆนี่แหม
บ่ดิ
หัวจุกนี่แหม
ตะกี้ข่อยมัดไว้นี่เด้มันแสดงว่ามันเสีย นี่สิมัดแขนตรงๆจังซี่
อ๋อ เอานั่นปลาซิวก็เต้นขึ้นมาล่ะ หามาใหม่มามัดติล่ะ
หายังบ่มัดนี่ ไปหาเสียไม้ข้าวในเถาผุนที่ซื้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวตู้ไปหาเสียกไม้ไฟรุ่นกัน
ท่อพุ่นล่ะ
ตะเว้นก็ค่อยคำลงมาแน่แล้วเด้อ
ปลาซิวไหล
แม่น
เป็นหยังคือสิบ่
โอ้พ่อใหญ่รุ่น ข้อยอยากได้ปลาซิวหยาบหยาบอยู่มันสิเข้าบ่ล่ะฮะ
โอ้ ย ปลาซิวมันอยู่ในโอ้ยดอกเถา
จักมันไหลนะฮะฝน คันฝนมาอีหลีนี่โอ้ยเจ้าคิดเบิ่งโลดลวดไปเลยหน้าเฮามันอยู่คุม
คือข้อยสิเฮ็ดนี่ ข้อยสิเฮ็ดนี่ ข้อยสิเฮ็ดคัดปลานี่คือคัดโดยที่ว่า บ่บ่พยายามว่าสิบ่ให้ปลาซิวมันตายไหม
อืม
บ่ให้ปลาซิวมันตายแล้วก็สิบ่
มันนั่นก็สิให้มันแพร่อยู่นี่คือเก่าว่าติ
นั่นหลาย แม่นปลาซิวปลาเข็ง ปลานิล คัดไป
คันปลานิลแพนี่ดีเด้เนาะเจ้าว่าบ่
ดีตัว
มันก็สิ
ผู้ใดก็มักแต่ปลานิลเด้
หาอยู่หาแม่นหาอยู่หากินได้
ต้มก็แซ่บเหนียวมันหอมแก้วก็ขม
ง่าย
เดี๋ยวสิหาหยังมากัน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 ไว้นี่อยู่
ย้านมันเต้นความพุ่นติ
อืมอย่ามันเต้นคำ
ให้มันเข้านี้
ให้มันเข้าลองเบิ่งเดี๋ยวสิหามากัน มื้อนี้มายามน้ำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิสิเข้าบ่ ปลา พวกปลาคอปลาดุกมันสิบืนเข้าบ่เดี๋ยวไปรุ่นสิหาแนวมากันนี่ล่ะ ตามความเหมาะสม แต่เจ้าเมืองว่ามันสิเข้าพ่อ ได้ต้มได้เกี่ยวบ่มื้ออื่น
มันหมานเด้อพ่อใหญ่รุ่น หาอยู่หากินบ้านเฮาหา
เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้ว
วิถีน่ะ วิถีทางเนาะแบบว่าคันบ่ได้อันหนึ่งก็ใส่แบบหนึ่ง
สิสาเลยก็จังใดล่ะ ก็บ่ทันอยากสาแหมเพราะว่า
รอเขาใส่น้ำ
สูบสูบสูบน้ำตัวนี้ไปใส่อั่น
อืม น้ำใส่เขาว่าสิว่าฮะ
ปลาเขาก่อน ใส่อั่นงานหน้าที่เลี้ยงปลานิลแหมท่อนไป
พอมันได้น้ำหลายๆจักหน่อยว่าติ
กะว่า แม่นกะว่าน้ำสานี่เฮาสิสูบมานี่ให้มันเต็มสานี่พอดีแล้วเวลานั้นเราเป่งมาให้มัน ตัวทางนี้แห้ง จังไว้สานี่
กาแฟ
พื้นพอกันครับ
อ้าวกาแฟหน่อยเขาก็มาหาหนู
สิมันบ่มัน สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปยามปลา ปล่อยไก่กินเขาเอาว่านเขาว่านน้ำให้ไก่กินเพิ่นว่าเนาะ ครับ ไก่ก็มีหลายเติบอยู่ก็พ่อเท่าๆพ่องามๆก็ถือว่าหลายอยู่ พี่น้องเพิ่นก็ถามซื้ออยู่ แต่ว่ามันก็ว่าท่านพ่อขายก็พ่อไปที่ถ้าอยู่ที่กิน มีไก่หน่อยไก่ไม่ลูกอ่อน ซ่อมแซมซ่อมแซมนี่แหละครับ อยากไปไทยมาบางเทียก็หรือว่า บ่มีแนวอยู่ในกินก็พ่อได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ เมตู่มาเถิน ลูกเต้าเราใส่เฮาพร้อมมาได้นี่สามทหารเสียพร้อมมาได้นี่ พยายามปลานำกัน ไปเด็กน้อยไปไป อย่าไปอย่าพากันเหยียบบักแตงบักทั่วแม่นี่ตู้เด้อ สูบขึ้นมาไว้ใส่ห้องนี่ถือว่าเขียวอยู่นี่ กำลังงาม บัดนี้ก็สูบใส่ขึ้นห้องเทิง ไปพยายามกันเบิ่งหาเทียนมัน ห้ามเหยียบบักแตงบักแฟงบักน้ำแม่ตู้เด้อ ยางนำทางดีๆยางนำทางดีๆ ไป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  นั่นนั่นนั่นไปเคี่ยวทั่วโว้ยเคี่ยวทั่วเมีย โอ้ยเอา โอ้ย ยางนำทางดีๆยางนำทางดีๆ พยายามปลาบุ่นไป นั่นกาแฟมันหูจากทางไปอยู่ไปไป ไปไปเร็ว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 พยายามมึง มีแนวกินง่ายบ่โห โอ้กาแฟยางน้ำหนาก็จะมันยางงามจ้ะเนาะ ไปยางยางลูกยาง คนอยู่ซื้อได้คนว่านนี่ ยามป่าเบิ่งดู มีแนวถือบ่ ไปคนหาเบิ่งหนูติ สิบ่มาจมปลานี่สิบ่เฮาแม่
จมน้ำนี่ก็ได้
จังวะ มาไปเถอะ มีตู่กำลังลงมา โอ้ยตกสาซะเนาะ <laughs> ข้าตะหมุนกีตาร์ลอยๆอยู่นั่นแหละ อืม
คักเลย
อืม
จ้า
สวัสดี ตอนเช้าๆ
ดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
ขอพยายามมือนะ มียังตึกตึกตึกตักบ่ มีเป็นเด็นแนวใส่ง่ายบ่นี่เนาะ
เอาเจ้าเอาอันนี่มาขันไว้ติเอาอันนี่ไหมสีฝอยสี
ไว้ตัว กันไว้แม่นเวลาปลามามันก็สิเข้าไปเลยเวลามันมันโดด
ต้น
แต่ว่าจะมีแนวโดดบ่บุ นี่ครับ
มาลุ้นนำกันเด้อว่าพ่อใหญ่รุ่นสิหมานบ่
เงียบแต่ละเท้า
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวกันเด้อ
นี่พอดี ต้มไก่ย่างไก่เอาสิ
ปลาหลายๆจังได๋สิบ่เต้นขึ้นเนาะเจ้าว่าบ่
คือมีซีรีแท้ โอ้ย
<laughs> บ่ถูกติ
โอ้ยมีหยังพอดีเลยมีตัว
คันบ่มีหยังบ่ต้องเอาขึ้นดอก
โอ้ย
เอาเอาใส่ไว้คือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดจั่งซี้แหมพ่อใหญ่รุ่นเจ้าลงตึกทางนั้นกวนขึ้นมาแหมยามนั่นแหม
บ่สูบน้ำนี่ออกอยู่
ติ
ก็ว่ามันน้ำขาดข้อกันแล้วปึ๊บจังน้อยเห็นบ่
อืม
สูบทางนี้ใส่ปลาเขา
พ่อใหญ่รุ่น
จังสิสูบน้ำตัวนี้ขึ้นมาพี่
พ่อใหญ่รุ่น
ฮะ
บ่ได้ปลา
ยัง
แต่ว่าข้อยว่าข้อยเหลียวเห็นนั่น ต้นยูคาลิปตัสแหม
กูกะทินรงค์
<laughs> นั่นล่ะ
โอ้ย
<laughs> ต้นติดนรงค์แหม
นี่นี่ก็ได้ เออ ยัง
แมงเหลี่ยมแหมเราไปต่อยเบิ่งบ่เราจะได้ขัว
ต่อยตัวกันเป็นแนวนี้
เนาะปลาบ่ได้
เว้ย
ไปเปลี่ยนแผนเรา
บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินง่ายๆกินแบบขาบ่เปียกกันบ่แม่นตัวนี้ ปะยามนั้นจังมันตึกเถอะยามเช้านี่มันหนาวแมงกินูน แต่แมงเหลี่ยมโอ้ไต่แมงเหลี่ยมมันต่อยแมงเหลี่ยม
ไป ไปไปลองเบิ่งเขาไปลองเบิ่ง
โอ้ย ปากก็ได้ ยางบูเลยติมีตู้
บ่บูดอกไปเห็นผักบุ้งเพิ่นเลยสิลก
โอ้ แล้วแมงเหลี่ยมต้นนี้แล้วนี่สองต้นนี้แล้วพี่น้อง
เอา จะได้เนาะ
ไป
เอา
เดี๋ยวไปหาไปส่งไปสามมาก่อน
เออเอาผักบุ้งเอาผักกอก
ขันบ่คือเฮ็ดไดมันบ่มัน
เออผักบุ้ง
โอ้ผักบุ้งนี่อันตรายอีหลีเด้
เกิดเร็วกับอีนี่ไปนี่
จึงค่อยมาสัวออก
นั่งนั่งทงเพิ่นจ้างคนเด้
หือ
จ้างคนโลกแหม แซวแซวอยู่
ผักบุ้งมันไปถมเขาเบิด
ไปไปหาแนวกินก่อนเนาะ
แต่บ่ ถอนตัว
หา
เว้ย
หาปลากับบ่หมัน
เดี๋ยวไปหาไม้สาวกัน
เออ
มันมีบ่ล่ะมีตัว ไม้สาวมาเถิน
มีบ่ล่ะไปเงิน
แกว่าเขาเลี้ยวหาก็ไม่เห็นอยู่นี่ล่ะ
เอาต้อยเบิ่งตัวก่อนตัว
มาลองเบิ่งลองเบิ่งโอ้ยได้ขวดโคกมาพร้อม
อันนี้ ห้าวตากผ้าเฮานี่ล่ะ
อืม
เต้ยมันเด้อเด้อ
ปาดลงเลยเถอะ
นั่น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 
โอ้
เจ้าเนี่ยเห็นบ่ว่ากัน
เห็นแล้วนี่
ข้อยบอกแล้ว
สามตัว บอกเถอะเฮิงคือว่าแต่ได้ว่าจังได๋เที่ยอยู่เว้ย
ข้อยบอกแล้วว่าข่อยเหลียวเห็น เนี่ย
โอ้ตัวนี้ตาย
แผนสองได้กินเอาเอาใจ
ไปได้สามตัว
เอ๊ะ ว่าแต่ตัวมีแต่ตัวแก่
เดี๋ยวก็เจียนก้นเคาะ
บ่แม่น
หึ
ข่อยเป็นคู่คอเจ้าเป็นผู้แนมเปียงข่อยตาบ่นั่น
บ่ข่อยจะเป็นก้นคอให้เจ้าเจ้าจะเก็บที่ทางพุ่น
เอา
ฮึ
นั่นนั่นพุ่นพุ่นพุ่นตัวนึง เอาเด้อเอาเด้อ
พุ่น
นี่แหม ลงในป่าเขา
อืม อ่ะ ได้หลายตัวอยู่ตัวมีตัว
ห่วย
เดี๋ยวถ่ายคนละเดี๋ยวก็อีต้อยอีก แนมดีๆเด้อเถอะ
ต้อยเถาต้อย คันคันต้อยคอยจังสิมันก็บินเด้นี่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 ไสน่ะ
นั่น โอ้ยต้นหนาเจ้าน่ะแม่เดินเดินแม่เออนั่นโอ้ย
เห็นอยู่ตัวเนี่ยข่อยว่าตัวนึงลงหันแหม
โอ้ยเอาตัวมันนั่นก่อน อืมพี่ นั่นละจะไปไม่ต้องปิดปากมันดอกกวดนั่นน่ะ
ตาดีๆเด้
อือ เดี๋ยว
งานนี่งานนี่หมดแล้วไปงานไหม
นั่นไปแล้วพูนบินไปแล้วพูน
ไป
พูนวอนวอนโอ้ย
<laughs> แนว
คนเก็บแม่งเดี่ยมกับตาพอดีพี่น้องเอ้ย
แนวว่าท่าน
นั่นบบับบบับลง
สามตัวสามตัวนี่ตัวหนึ่ง
หืม
นั่นนั่นเอาตัวนั้นก้อนเจ้าเออนั่นละ
เสร็จแล้วตัวหนึ่งเบ็บทั้งนี่
พี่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 เนี่ยตาพอดีว่าเห็นได้พอรุ่นนี่
พี่เด้ตัวนี้มาตั้งใส่กันเนี่ย
นี่นี่ นี่ได้แล้วนี่
มันตกผับซีมตัวนี้ ถือว่าหมานอยู่
หมานเดี๋ยว มันกินนุ่นเหลี่ยมพวกอัน
แม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม
กันนั่นล่ะ
ข่อยเคยเอิ้นแมงกินนู่นเหลี่ยมมันว่ามันบ่แม่นไปรู้แม่งเหลี่ยมบ่นะ
เตี้ย พี่น้องเพิ่นว่าบ่แม่นว่าเตี้ย
เออ จะมาเอิ้นแปลกเลยโถนะ
อือ
เอามาเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุวัสดิ์ล่ะครับ ตอนแม่งเหลี่ยมน้องไปรุ่น
หาปลาบ่หมานเลยพากันหาแมงเหลี่ยม
โอ้ยมันเสิร์ชหาในอยู่ในกินยังกินง่ายนี่แม่
ปล่อยลงมาเด้อพ่อรุ่น
นั่นดิเอาแม่ เบ็บหนึ่ง
อันเดียมลงมางูเขียวข่อยบ่สู้เลย
<laughs>
เรียนหนีว่าท่านได้ข่อย
สิบ่ได้ค่าโนเตีย
นี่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 พ่อรุ่น
อืม
นั่นนั่นตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเจ็บบ่เจ็บบ่
เดี๋ยว
โอ้สิคืออีตัวเท่า
เดี๋ยวข่อยออกข้างนอกก่อนข่อยเสียว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวข่อยญาติ
เบิ่งทางเทิงๆมันนี่มึงนะ
ญาติเอ้ย
อืม
แหม ไงได้ตาพี่น้อง
อืม
แม่เจ้าตาดี
เบ็บ
แม่ไม่ค่อยเด้อ
เบ็บนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งซื้อนี่ นี่
นี่
งอเงาะยังเงาะปูนตัวหนึ่งอยู่
นี่ พี่น้อง
ตัวหนึ่งลงซื้อนี่เด้
เอาไปรุ่นเจ้าคือกายตัวนี้
ไกลได้เคยเห็นอยู่ซื้อนี่ ใส่เนาะบัดนี้เนาะ งอเงาะเงาะลงซื้อนี่ เอา
นี่นี่พี่รุ่น
หือ
จะไปเศร้ายังพี่พี่แม่
บ่เคยเห็นมันตกอยู่นี่อยู่
นี่แม่นี่แม่
โอ้เนี่ย
นี่ แย่งพี่น้อง
มันคนละตัวนี่ อ๋อพี่รุ่นก็มีตู้ต่อยบาทกันเลยพี่น้องหือ
อันพี่น้อง อันแม่ตู้ที่เว้าขอโทษขออภัยเด้อที่ไรหนูแม่ตู้ห้องแห้งมันตกใจ มันรุ่นน้ำหมาน้ำกาแฟน้ำน้ำกลน้ำเย็น
<laughs> เอาที่ไว้ไม่ตู้ข่อยหายมันกินรุ่นตัวนี้ไม่เหลี่ยมตัวนี้กัน
ย่านบ่ได้แม่ตู้ รุ่นจนว่าคือกันล่ะกับพี่น้องก็ได้
โอ้บัวนี่ฮะทุกสิ่ง
แอนตกใจ
แต่ว่าแม่งเหลี่ยมคนนี้ลงมาแล้วสอง
แม่ตู้ถอยออกมา
คือสาม
นอกๆบ่ทันได้ต่อยทุนซื่อๆเด้เนี่ยงานนั่น
เสร็จละ เสร็จแล้วเขาเบ็บลูกหนีไหม เดี๋ยวหาซอยไฟเถอะไหม อืม
แม่กินนู่นนี่ต้องตาดีๆเด้ หาเรื่องเถียมันลงปลาเขาหาเรื่องเถียมันลงอัน
นี่แม่เบ็บลูกซื้อนี่ไหม
กอหญ้า
โอ้ย
หาซอยไปยี่รุ่นเนี่ย เด้อ
เอา
ตาบ่ดีบ่ได้เด้แม่กินนู่นเอาใส่ใส่ขวด
ตกสามเลยสอง
ใส่ขวด
เอ๊ะเสียดายแท้
เอาฟาดเลยไปยี่รุ่น
อืมเดี๋ยวตัวหนึ่งเขา โอ้ยเสียต่อ
ไป ไปเล่นไป
เดี๋ยวเกี่ยวปลาแดกบ่ อย่าไปทางพูนเออไม่สาวถือหัวกันตัวเนาะ
ว่าเขาจะของดอก
เออปลาของอยู่
เห็นบ่ไปรุ่น
สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกก่อน นี่งานนี่ แม่มบัดนี้เจ้าแม่
โอ้ย
แย่งซอยกันพ่อใหญ่รุ่น
เบ็บบับเบ็บบับลงเลยบัดนี้
แม่มจักตัวล่ะพ่อใหญ่รุ่น
จักข่อยบ่เห็นเอาโลดมันตกหลายๆบ่เห็นจักตัว
เอา พี่น้องเพิ่นแนมเห็นอยู่เด้เจ้าแย่งใส่นั่นน่ะ
เบ็บบับเบ็บบับลงนี่แหม
ข่อยว่าบ่รู้แต่หาหกตัวเนาะ
ฮึ พุ่นแล้วเออ เอาแล้วเด้
เดี๋ยวละเฮ็ดนี่จังสิเห็นมัน
อบัดนี้เนาะ
มันลงเสียหลายโพด
ฮึ อ่อนซ้อนเด้อบัดนี้เนาะ
นี่นี่พี่รุ่นสองตัวมาแย่งให้พี่น้องเบิ่งแน่มันอยู่ลักษณะนี่มันหล่นลงมานี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
มันลงมันมาพางตัว อย่าบ่ได้เถามันข้ามหมุนนี้ เดี๋ยวให้วัยรุ่นก็มีตู้ต่อยกันเด้อพี่น้อง อย่าข้าวกัน
แม่มน้ำหา
ลงรอนี่แล้วเบียบบับเบียบบับลงไหม มามาเจ็บยืนนู่นซอยพอซอยแม่เนี่ยมาเรียนหยอกกันยังไง
หยอกกัน หยอกกันหุ่น
โอ้ยเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
คักนะสัว มาเจ็บแม่กินนู่นซอยพอนี่มากาแฟมา โอ้ เฮ้ยยังไง มาเจ็บซอยพอซอยแม่นี่ลูกมามา อย่าหยอกกันเด้ออย่าหยอกกัน เฮ้ย พี่น้องทำหาอยู่เป็นไดน้อกาแฟปะนะ โค่นขึ้นมาโค่นโค่นขึ้นมาบักลามามามานั่นนั่นนั่น โอ้ยเอาเอาจัดการเล่นน้ำเย็นจัดการเล่นน้ำเย็นเอา เอา โอ้ยแม่น้องไอ้ด้าไปดีแล้วเนาะเอา ไปแล้วมีตู้ <laughs> เอาให้มีตู้ต่อยข้าวกันเด้อพี่น้อง
มา พี่รุ่นนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รุ่นเนี่ยงานนี่พี่น้องเบิ่งแน่เด้อเดี๋ยว
โอ้ย หืม เฮ้ย
เดี๋ยวไปต่อย
สอง
มันเอาไป
ตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
เอาละเอาละเอาละ
แต่ละตัวหนึ่งลงสินี่
นั่น นั่งว่าตัวผมบอกเอาผมมันเสียเดี๋ยวมันกินนู่นนี่
แม่น
โอ
มัน้เห็นตกลงนี่คือเอาเลยเด้จังได
ยใส่นอกแบบนี้เนาะ หายแล้ว
มันพังโตดีเนาะ
มันสีเดียวกันกับอันนี้แหละ
มันขึ้นแม่อันโอ้ยเนาะ
ลูกเต่าล่อหมาก็ได้เรียนหยอกกันใส่ปลาเขาพอ ใส่ลาไว้นี่สองตัวอยู่นี่
เห็นไหม
คอยยองก็ได้เถอะมันสิเหยียบเขา
พออยู่
ตัวหนึ่งลงซื้อสี่ละแบบ ในตัวหนึ่งไม่จู่มาหาแม่
ลาขึ้นมาน้ำเย็นอย่าไปเหยียบเขาอีแม่
ไปไปไปหยอกกันไปหยอกกันพอแล้วพอแล้ว
ไปขึ้นไปอยู่ทางกันแท้เด้ออย่าไปหยอกยองเขาอีแม่ มันสิบ่ได้อยู่ได้กิน
เงอ เสียแล้ววันนี้
บ่ได้อยู่ได้กินเด้
เอาจะเลยพอรุ่นใส่เท่าได้แล้ว
บ่มีเขาให้กินเด้ แม่บ้านเขาไว้ไทยอยู่ให้กินเด้อนมเย็นขึ้นไปบักลาไป
ได้หลายเติบอยู่ อืม หนึ่งสอง
มาอยู่กลุ่มเดียวเลย
ซื้อได้หรอ
เห็นเด้อเดี๋ยว นี่นี่ตัวหนึ่ง แต่ละนี่ตัวหนึ่ง
นั่นตัวหนึ่งนี่ในบวง ได้หลายตัวพอดี
สามตัว ว่าเขาเห็น ยังหลายๆเขาตื่นเต้น
อ๋อต่อยตัวนี้ก่อนมันยัง พาพี่พาน้องไปต่อยตัวนั้น
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่รุ่นก็ไปตู้ต่อยตัวนี้กันเด้อ
สองตัวของรุ่น
หื
สองตัว
ตัวนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด่น
นี่นี่สองตัว
ปลาเขาใหญ่ไปต้นพุ่นต่อไป
เดี๋ยว เดี๋ยวซ้ำอีกแล้วบัดนั้น
โอ้ยไม่มีมาซ้ำเลย
นั่นเห็นไหมสองสองตัวเจ้าว่านั่นนั่นนั่นเฝ้าเอาเฝ้าเอา
สองตัว ตัวนึง เสียงบิน ยุกยุกขาเจ้ามีตัว ตัวนึง เจ้างอมงองอมงออยู่นี่ เดี๋ยวใส่กวดกันเด้อ ไปไป
ไปกาแฟ
ไปไปเด็กหน่อยไปพูดไป
ไปตัวนี้ต้องเบิ่ง
มามามาลูกมามากาแฟ ไป ไปเบื้องต้นนั่น ไป น้ำเย็นออกก้อนพอน้ำเย็นออกก้อนพอเลยก็ได้ เอาผมน้ำเย็นมาจากยางก้อนพอ
แม่น้อยโอ้
นี่ของแค่ไป บอกโคตรไปใส่โคตรเลยโคตรมาทุกคน
คนนั้นคนนี่นี่นี่มาแล้ว
โอ้โคตรมาแล้วโอ้ยพอก็บ่เห็น ต้นนี้มีคือต้นนั้นบ่ เอาลองมือหน่อยมีตัว
นั่นนั่นนั่นเอาเอาเอาสองหรือสาม
อืม สองตัว สอง โอ้มีตัวนี้ สามสี่ เป็นสี่นี่ เดี๋ยวให้รุ่นเก็บก่อน มีป่ะเถอะ
ร่มแห้ง มันตกกะสิ
ช่วงมันล้มล้มที่ฝ่าตี
นะ มันไปไกลดีดิ
มันล้มมันบินตัวหันช่วงมันล้ม เพิ่นว่าต่อยไม่เหลี่ยมช่วงมันล้มจะฝ่าจะฝ่าต่อย
มาทางนี้ทางนี้
ไป ตัวนี้คือบ่ไหลคือตัวนั้นเนาะหูดอกดอกมันบ่ไหลบ่หึ เฮ้ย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 มันถือคนละมีตัว
เห็นไหม นี่แม่นี่แม่ยุดไม่แล้วแม่
บ่มีบ่ ไม่ได้โอ้นี่โอ้ยจำพ่อข่อยได้ยินเสียงดังแบบนึง
นั่นไม่น้อยๆเออ
ไหนถอนกินเอง ห้วยห้วยห้วย เออ
แม่ลงในป่าเขา
เบบบับเบบบับลงทางนี้มันงาใหม่ขึ้นมานั่นแม่งกินนู่นบ่นี่
ที่นู่นน่ะหลายแม่บ่เห็น ที่เหลี่ยมตาพอ
แม่นว่าเขียวมันทอมมิน เอ๋อล่มซ้ำใช่ป่ะ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง สองตัวตัวมีตู้แนมท่านอยู่ ตัวนี้บ่หลายปานใดมีตู้ได้แน่อยู่นี่ ถือว่าได้ตัวเติบหลายเติบอยู่เด่น
โอ้ยถ้วย
ตัวใหญ่ๆพุ่นล่ะ
ถ้วยใหญ่ๆพุ่นแล้ว
ปะตัวนี้บ่หลายซ้ำตัวนั้นไปต้อยตัวนั้นจะเข้าเราก็พอละ
ใส่ขวดโค้กมันขึ้นน่ะ เอาไปซ้ำเตะ
อืม
มาได้ละ ได้ละ
ลูกเต่าล้อหลานเอาไปใส่บุ
ไปทางไหนอีกล่ะคุณลุง กาแฟไหมไปทางไหน
กาแฟมาเด้อ สาขุนพานไปหาหนู น้องพาไอ้ไปหาหนูกาแฟกาแฟมาเด้อกาแฟพูดเราซื้อกวงใหม่ไงปุ่น ปะปะปะ มาเด้อมาเด้อ ต่อยอยู่มึงน่ะมีตัว
อันนั้นเดียวละงางานหน่อยๆก็ต่อยเลือดถึงก็ไม่เด้
เมียนอยู่ ต้นต้นนี่โอ้ต้นนี่มี มีดอกมันเลยมีไหม เอาเถอะ
งานไหนพระท่านชุ่นก็คือขันต้อยถือก็ได้
เมียน ใช่หรอ งงงงจับเลยเถอะมันบินก่อนเด้
เดี๋ยวเห็นตัวหนึ่งอยู่ที่นี่นี่เด้
โอ้นี่
อันเด้ตัวหนึ่งพยรุ่น
หื
นั่น
โอ้นี่
โอ้มันเล่ม ตัวนี้ก็เล่มได้เฉยเนาะ
ตัวนี้มีดอกมันก็เลย
พยรุ่นเดี๋ยวก็ไปเอากูหน่อยมาเทพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
เมียนบ่ล่ะสิบ่บินหนีติ
แม่น ว่ามันหน่อยมันหลายบ่บินดอก
ไป ไปไป
อยากให้พี่น้องเห็นแสงมันนวล
เอ้ตู่กูมาเทพี่น้องของเบิ่งบ่นะ
แม่นก็อยากให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าเบิ่งอยู่ในขวดมันได้หลายก็คือได้หน่อยแหมเทออกเดียว
ได้ไร ห้วยวางซั่นติ
แม่น
สิบ่ซ้ำบ่แม่งกินนู่นมาปล่อยพี่น้องเบิ่งติ
บ่มันก็บ่บินเร็วปานนั้นเฮาก็อยู่นำมันนี่นะ บ่นับโตดอกเนาะ
เออบ่นับดอก
<laughs>
ว่ามันสิบินที่
เออบ่บินไปเร็วปานใดดอกงวกกว่ามางมไว้ก็ได้จ้ะ
เออ นั่นน่ะนั่นนั่นนั่น บินไปนอนนี่ตัว ตื่นเต้นบ่เท่า
เอ้ยข่อยว่า
นี่ล่ะแนวใส่ง่ายเฮา
เด้อ
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่เด้ เจ้าโอ้บินซะเนาะเท่า หลายเติบอยู่นี่ ได้แล้วเท่า โอ้ย น่ะ ว่าได้หลายอยู่ครับนี่
แม่งเยี่ยม
แม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม
อืมพี่น้องเบิ่งสิ แตกยัวๆอยู่เบิ่งแนเปียงจ้ะ
แต่ว่าผู้อย่างหนึ่งบ่เคยกินเด้ผู้อย่างหนึ่งบ่กิน
เพิ่นรุ่นเพิ่นรุ่นอย่าเพิ่มข่อยบ่คักใจ
เออ
อยากให้พี่น้องเบิ่ง
มันมันโอ้ยติดแขนเสีย
หมานอยู่เด้อจ้ะ
เอาเลยขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุวรรณครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับเช้านี้มื้อนี้พอรุ่น มาใส่ปลาบ่มันบัดแนวสิมันแม่นแม่งกินนู่น
<laughs> กินนู่นโอ้ยไปแล้ว
เอาโอ้ย ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อแฟนครับสมองสุวรรณครับ